สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ เป็นเช้าที่รถเยอะพอสมควรนะ ราชพฤกษ์ กาญจนารถเยอะนะครับ ฟ้าก็เริ่ม ตอนแปดโมงมีเมฆนะ พอตอน เก้าโมงฟ้าใสกิ้งเลย นะครับ แต่เมื่อวานฝนตกนะ วันนี้ไม่รู้ฝนจะตกเปล่ากรุงเทพ นะครับ กรุงเทพก็เริ่มกลับเข้าสู่ สภาวะปกติ ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเยอะแต่ว่า งานงานการร้านค้ายัง เริ่มเริ่มจะเปิดกันอยู่นะ ช่วงนี้รับสมัครงานกันเยอะแยะ นะครับ แรงซื้อรถช่วงนี้ก็ ตกตก นะ <laughs> ครับ รถ ของผมขายเท่าทุนกันทุกคัน นะครับ กันเกือบทุกคัน นะครับ แรงซื้อตก แต่ต้นเดือนดีนะ แต่ปลายเดือนเงียบเลย นะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าเดือนหน้าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่ารถป้ายแดงมันน้อยนะครับ มันกำลังการผลิตน้อย รถมือสองคนก็มา ดูกันเยอะ นะครับ รถป้ายแดงมันก็มีโปร มีโปรนู่นนี่นั่นแหละครับ แต่ว่าช่วงนี้ไฟแนนซ์เขา จัดยอดให้ได้ไม่เยอะมากนะครับ รถ รถคันคันหนึ่งเนี่ยเขาปกติจัด ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สำหรับรถมือสอง เดี๋ยวนี้เขาจัดได้อยู่ประมาณ แปดสิบ นะครับ คุณก็ต้องมีดาวนิดนึง สามหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งนะครับ นะครับ ก็มีดาวนิดหน่อยนะครับ สำหรับรถที่ เรา ลงคลิปไปนะ อันนี้เป็น Fortuner นะครับ Fortuner Fortuner เรามีสามคันนะ ขาย ขายสีขาวออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้มี สีทอง สีดำ สีเทาดำ ก็สีดำนะ มาดูกันได้นะครับ ราคาไม่แพง อันนี้เหลือห้า เหลือประมาณ สี่ห้าแสนเองนะ เมื่อก่อนขายอยู่ หกเจ็ดแสน เดี๋ยวนี้เหลือลงมา ต้น ลงมาต้นปีลงมา สามสี่ เดือนนี้ราคาลงมาเป็นแสนเลยนะครับ รถมือสอง ขายเท่าทุนกันเกือบทุกเต็นท์นะ <laughs> นะครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสทองนะหารถซื้อใช้เนี่ยคุ้มเลยนะ นะครับ รถ เราก็คัดสภาพทุกคัน นะครับ สำหรับยูทูบเบอร์นะสนใจที่จะหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ มาดูรถกันได้นะ รถเราก็มีทั้ง Fortuner Alphard นะครับ รถสปอร์ต นะ เอาไว้ อะไรเอาไว้เรียกยอดไลค์อะไรเงี้ยมีนะครับ คุณซื้อไปคันหนึ่งเนี่ยคุณลงโซเชียลได้ทุก ทุกโซเชียลเลยนะ ไอ จี YouTube Facebook Fanpage Line เดี๋ยวนี้ Line เขาเป็นโพสต์เขาเป็นสาธารณะแล้วนะ มันเหมือน Facebook เลยอะคือโพสต์ปั๊บขึ้นไปนะรูปก็จะเป็น Public เลยนะ เริ่มที่จะเป็นคล้ายๆเป็น Facebook แล้ว Line อะนะครับ รูปโพสต์เรานอกจากเพื่อนจะเห็นแล้วเนี่ย คนอื่นเห็นได้ด้วย เพื่อนของเพื่อนก็เห็นได้ เพราะเวลาเพื่อนเราไปกด กดกดไลค์ปั๊บเนี่ย มันจะเป็น Public เลยเป็นสาธารณะเลย เพื่อนของเพื่อนก็จะเห็น เราก็เห็นเพื่อนของเพื่อนก็เห็นนะครับ นะ ก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับ ไอ จี Twitter อะไรเงี้ย คุณซื้อ เดี๋ยวนี้นะ คุณซื้อของสิ่งสิ่งหนึ่งนะ แชร์ได้ทุก แชร์ได้ทุกเอ่อโซเชียลเลยนะ นะครับ ก็วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะ ยังไงมาดูรถกันหน่อย